โอ้ นี่ครับพี่น้องเห็นปะ
ฝีมือคนยก
อืมอยู่คนเยอะครับผม มามามาเทเทลง โว้ เยอะไหมอ่ะ โอ้ยพอได้อยู่แนวไม่เห็น เห็นลุงเทบ้างครับ โอ้ นี่ครับพี่น้องเห็นปะ
ฝีมือคนยก
อืมอยู่คนเยอะครับผม มามามาเทเทลง ครับเมื่อนี้พบกับซอห้องพ่อเลี้ยงพาเพลินครับผมพี่น้องยินเสียงฝ่าป่ะครับเนี่ย ฝ่าห้องครับคือฝนสิตกนี่เมื่อบรรยากาศครับ เห็นป่ะพี่น้องมืดครึ้มมากแล้วครับผม ครับเดี๋ยวฝ่าไปใส่กันครับผมเพิ่งใส่หัวอาหารอย่างแล้วครับนี่ครับ ไปครับผมจะใส่เบิ่งครับ สองสามลังครับไปครับผม นี่ครับพี่น้องครึ้มมากแล้วครับพุ่นลมก็แห้งครับเห็นบ่ โอ้ดำมาแล้วพุ่น ถ้าสิใส่ทันบ่เนาะนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปใส่กันเลยครับพี่น้อง ครับสวัสดีช่องพ่อเลี้ยงครับผมวันนี้เราก็มาเก็บกุ้งกัน อยู่ อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าวันนี้จะได้หรือไม่ได้ครับผมไปกันครับ ครับเอาคุ ลุงยกยังไงลุง ยกให้ยัง ครับเดี๋ยวไปรุ่นตอนลุงลุงลุงยกครับผม ครับพี่น้องมาลุ้นกันครับว่า ที่เขาว่าเขาครับ โอ้ นี่ครับพี่น้องเห็นปะ
ฝีมือคนยก
อืมอยู่คนเยอะครับผม มามามาเทเทลง นี่ครับพี่น้อง
โอ้เห็นไหมชุดแรก
ชุดแรกครับ มันไม่ไม่สิมาแค่ชุดแรกสิ
โอ้ล้างถังน้อย
ครับพี่น้องพอได้อยู่ครับ โอ้ เยอะอยู่นะลุงเนาะ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับรุ่นหลังต่อไปครับผม <laughs> ลุงดูสับดูผมใส่ดิ <laughs> มันจะแย่งกันเข้าป่ะ
อ
โอื
ม้
หลังเก่าก็เข้าดีนี่ ครับพี่น้องเห็นป่ะ เอามาเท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  นี่ครับพี่
กำยากกว่าแม่ง
หอยเหรอ นี่ <laughs> ครับพี่น้อง
จับหอยแต่เช้าอีกแล้ว
ครับกุ้งกระลายขึ้นนะครับผม ครับ ครับครับไปครับรุ่นหลังต่อไปเลยครับผมใกล้ๆกันนี่ครับนี่ นี่ครับพี่น้อง อืม พอมีอยู่นะลุงเนาะ ครับพี่น้องเห็นปะ ครับครับให้ลุงเทเบิ้งครับพี่น้อง ครับพี่น้อง พอได้ครับหลังนี้ครับนี่ พอมีเตาครับนี่ หลายแล้วหลายแล้วหลายแล้วนะครับรุ่นหลังต่อไปครับผม ครับเดี๋ยวให้ลุงไปเก็บให้ครับผมพี่น้องไปบ่ได้ครับ ตู้ซ่าไหมลุง โอ้
อืม
หุ่นพี่น้องเห็นดากวะ ปืด
ดักมุ้งก็ดักลุง
ดากมุ้ง ครับพี่น้องเดี๋ยวให้ลุงเทบ้างครับ
ทำไมดักไว้ตรงนี้เยอะ
มันเป็นสันดีอ่ะมันเป็นสันคลื่นมันซัดเข้ามาไง
ทำไมโอ้เอามาจากไหนใครบอก
นี่ไงคนนี้ไง เห็นเป็นสันๆเป็นคลื่นๆนี่วางเลย ปืดพี่น้องพี่น้อง มุ้งขาดลุงมุ้งขาด ครับเดี๋ยวลุงเทดีกว่าครับ นะครับพี่น้อง อืดเหรอ หลายแล้วหลายแล้วพี่น้อง ไปครับรุ่นหลังต่อไปเลยครับผม มันมีที่ใส่ลงนี่ผมวางไว้ในป่าเลย
อืมตรงนี้แน่นอยู่แล้ว
อะไรแน่น
หอย
<laughs> กุ้งมันจะมาจากไหนวางลึกขนาดนี้ อุ้ย อุ้ยพอได้อยู่นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ ให้ลุงเทเบิ่งดีกว่าครับ นะครับพี่น้อง หลายเลยครับหลังก็เลย หลายเลยครับพูดแล้วนะครับรุ่นหลังต่อไปเลยครับผม ครับเมื่อวานใส่ประธานลุงนินจามาใส่ให้ติดติดริมตลิ่งครับนี่ ไม่รู้ว่าสิเขาบ่เขา
แต่หอยน่าจะสักเป็นร้อย
อู้ หลายเลยนี่พี่น้องพูดอะลุงนินจามาวางให้ครับ ให้ลุงเทบ้างครับพี่น้อง ครับพี่น้อง พอได้อยู่ครับนี่หลังนี้ก็ได้ นะครับหลายครับพี่น้อง ไปครับดูหลังต่อไปเลยครับผม น้องให้ลุงไปเอาให้ครับไปบ่ได้ เจ็บแผล เข้าไหมลุง
เข้า
ไม่เข้าเหรอ ครับผมน้ำลึกไม่ค่อยเข้าครับพี่น้องไปลุ้นหลังต่อไปเลยครับ เอาเมื่อกี้ครับลองเอาไปใส่น้ำลึกบ้างครับพี่น้อง
น้ำลึกอะมันใส่ได้แต่มันต้องติดสันหน่อย ดักโล่งๆอย่างเงี้ย ไม่ค่อยนี่หรอกเพราะว่ากลางคืนเนี่ยกุ้งมันจะไต่ริมสัน
นะครับรุ่นหลังต่อไปครับผม ลงใส่ติดกันสามหลังเลย
แต่หลัง ทำไมอย่างนั้นนะ
มันมันสั่นลงไปเนาะ นะครับพี่น้องรุ่นกันหลังนี้ครับ มันเงียบ
โอ้เยอะอยู่แต่ไม่ดิ้นเฉย
โอ้คุณนะครับ อันนั้นไม่ดิ้นครับพี่น้องคุณนะเห็นปะ คุณนะครับเดี๋ยวให้ลุงเทบ้างครับ พี่น้องหลังนี้คุณนะปื๊ด เดี๋ยวลุงเทบ้างครับ
ก็เราดัก ดักจมแล้วแบบว่าให้มันมีอากาศหายใจอ่ะมันไม่ออก
พี่น้อง โอ้ นี่ครับใส่ครับรุ่นหลังต่อไปเลยครับผม ครับพี่น้อง อีกหลังครับใส่ใกล้กันครับ มีไหม
นี่
ไหน ไหน โอ้นี่ครับ เดี๋ยวลุงเทบ้างครับแนมเห็นครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง พอได้อยู่เด้นี่ ไปครับรุ่นหลังต่อไปเลยครับผม
แนวใหม่ของเชฟแบงค์ครับ ดักแบบหัวสักลงไปเลยครับ
สูงเข้าแล้ววะ เข้าไหม
จะเข้ายังไง
<laughs>
ดักขนาดนี้
ว่าเข้าพี่น้องว่าเข้าว่าเข้า
ดักอยู่อย่างนี้
<laughs>
ไม่มีช่องให้เข้าเลย
นะครับรุ่นหลังต่อไปดีกว่าครับ นี่ครับหลังตีลังกาครับเมื่อกี้
นี่ทฤษฎีใหม่ใช่ไหมลุงไม่ได้สอนด้วยแบบนี้
มันเป็นสันลงไปแล้วมันเป็นลองตกน้ำมันน่ะลึกนั่นน่ะ
ก็ขยับมานิดนึงตรงเนี้ยตรงนี้ก็ใส่ได้แล้วเนี่ย
นะครับรุ่นหลังต่อไปครับผม ดักกุ้งวิธีใหม่
รูจมอยู่แค่กี่รูแปดรูรูจมอยู่
สามรู
อืม
อ้าวก็เข้าอยู่ด้วยล่ะ
โอ้
เมื่อ
ที่มันเหมาะน่าจะเข้าเยอะ
เดี๋ยวลุงเทให้เบิ่งครับ นี่ครับพี่น้อง เมื่อกี้นี่ ผมว่าถ้าวางดีนั่นน่าจะเยอะนะลุงนะ
แล้วรีบไปไหนเนี่ยรีบไปไหนวางอย่างนั้นรีบไปไหน
ฝนจะตก นี่ครับพี่น้อง
นี่ครับการดักกุ้งวัยรุ่น อืมแต่ละวันไม่เหมือนกันเลย
มีตัวอยู่ด้วยล่ะ
โอ้ มีตัว ไม้มันเนี่ยน่าจะติดกับ
สู้ซ่า นี่ครับพี่น้อง ไปแล้วครับไปครับรุ่นหลังต่อไปเลยครับผม ครับพี่น้องรุ่นหลังต่อไปกันครับนี่ โว้ เยอะไหมอ่ะ โอ้ยพอได้อยู่แนวไม่เห็น ให้ลุงเทบ้างครับ ครับพี่น้อง พอได้อยู่ครับ นะครับรุ่นหลังสุดท้ายกันเลยครับผม ครับพี่น้องรุ่นหลังสุดท้ายครับ
ทำไมมุ้งเบี้ยวๆอ่ะ
ตกน้ำเมื่อวาน
โอ้
หอยเหรอ
หอย
หอยเยอะเหรอ
จับไว้จับไว้
นะครับเดี๋ยวให้ลุงเทบ้างครับ
หอยกินหมดแล้วมั้ง
นะครับลุงเอาหอยออกให้ครับ กุ้งกับว่าไหลครับบางคนใช่ครับผม บางสุดท้ายเขา ไม่ค่อยไหลไปไหนพี่น้องเอ้ย
หอยมันเยอะมันเลยนี่
มันกินกุ้งด้วยเนาะ นะครับพี่น้อง พ่อมีโตอยู่ครับบอกใช่ นะครับ ถ้าเลือกหอยออกก็ได้กุ้งไหลครับนี่ แต่ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินนี่ด้วยครับผม สวัสดีครับ เรา เมื่อนี้ไม่ค่อยไหลบันไดพี่น้องถ้าเลือกหอยออกแล้วครับนี่ก็ได้ประมาณโลอ่าสิโลหนึ่งโลกว่าเนี่ยครับพี่น้อง นี่ครับ ที่นี่กับพอได้แล้วครับผมเก็บสะสมไปเลยครับ